สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก็พาทุกท่านมาชมนะครับเป็นตัว Ford Ranger นะครับวันนี้มาในตัว สี่ ประตูออโต้นะครับก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับวันนี้ก็เป็นตัวสปอร์ตนะครับวันนี้มาในตัว standard นะฮะ นะครับเดี๋ยวก็พาลูกค้าไปชมนะครับนี่ก็เป็นชุดแต่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆครับชุดแต่ง Raptor นะครับกระจังหน้า Ford นะฮะก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube นะครับก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะครับคลิกที่วิดีโอนะครับหรือคลิกคำว่า playlist ได้เลยนะครับก๊อฟแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ วันนี้นะครับนี่เลยพระเอกของเรานะครับ New Ford Ranger Sport นะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น Single Turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับสามารถเล่น manual ได้ที่หัวเกียร์ด้วยนะนะครับแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับมาเดี๋ยวก็พาชมนะครับวันนี้เป็นสีเทาครับสีที่ได้รับความนิยมมากๆสีหนึ่งเลยนะครับวันนี้มาในชุดแต่ง Raptor นะครับชุดแต่ง Raptor วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว ชุดแต่ง Raptor กระจังหน้า Ford นะครับจุดเด่นของตัวนี้ก็คือถ้าติดในรุ่นที่มีกล้องตำแหน่งกล้องอยู่ตำแหน่งเดิมสองนะครับรุ่นนี้จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้นะครับที่ตัวกระจังหน้านะครับลูกค้าสามารถเลือกได้จะเอาไฟขาวหรือไฟส้มนะครับจะต่อไม่ต่อจะติดไม่ติดยังไงก็สามารถแจ้งได้ตัวกระจังสามารถเลือกทำสีได้นะครับ อ่าชอบแบบไหนสามารถแจ้งได้นะครับ อ่ะ อุปกรณ์ที่ติดเพิ่มเติมเข้าไปก็คือครอบไฟหน้านะครับคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านนะครับก็ทำให้ดวงไฟดูคมดูเข้มดูจิกมากยิ่งขึ้นนะครับไฟหน้ารุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับรถคันนี้ก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะ มาในตัวของชุดแต่งนะครับ Raptor เมื่อกี้เราเห็นกระจังหน้าแล้วนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับนี่ก็จะเป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะครับเดินด้วยยางมาแบบนี้แล้วก็กันชนหน้าครับกันชนหน้าทรง Raptor แบบนี้นะครับคันนี้เลือกทำชายกันชนเป็นสีดำนะครับนี่ เดิมมันจะเป็นสีเงินนะครับอันนี้เลือกทำเป็นสีดำนะครับแล้วก็รถรุ่นนี้มีห่วงลากคู่หน้านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกถ้าเราหมุนพวงมาลัยมาอย่างเงี้ยถ้าเรา on ไฟเนี่ยไฟตัดหมอกด้านนี้ก็จะติดนะครับมันก็เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ คิ้วล้อ คันนี้เปลี่ยนล้อแล้วนะครับเปลี่ยนล้อแล้ว นะครับก็นี่เลย ปึ๊บ เป็นล้อที่ผมเรียกลายเขากวางนะนะครับก็เป็นสีดำ นะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับก็ใส่กับตัว ยาง เอ ที นะครับใส่กับยาง เอ ที ล้อเนี่ยนะครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับยางก็มีให้เลือกหลายตัวนะครับก็สามารถพูดคุยได้นะครับว่าเราต้องการใส่ล้อใส่ยางแบบไหนอย่างคันนี้ใส่ซูแม็กเนาะสองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบยางนะครับแม็กก็ยี่สิบนิ้ว นะครับ เราเลือกได้นะครับออฟเซ็ตจะให้ยื่นจะให้อะไรยังไงนะครับสามารถแจ้งได้นะครับพูดคุยได้ก็ให้คำแนะนำได้นะครับเรื่องของพวกนี้นะ ช่วงล่างโช้คเป็น monotube นะครับระบบเบรกเป็นหน้าดิสหลัง drum นะนี่ครับแล้วก็เป็นตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่เขาก็จะไม่มีตัวหนังสือแล้วนะครับคีบระบายความร้อนตัวกระจกก็เป็นสี เทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับ นะ กันสาดคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับใส่กันสาดแท้ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้ เบ้ารองมือคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำนะครับกันรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถนะครับมือเปิดอันนี้ครอบเป็นสีดำด้านเข้าไปนะครับครอบเป็นสีดำด้านเข้าไปนี่เว้านะครับเซ็นเซอร์ใช้งานได้นะครับล็อกรถรับปลดล็อกรถได้นะครับเพียงแค่มีรีโมทอยู่ที่ตัวนะฮะ เพราะมันเป็นระบบ smart key เนาะบันไดดำ นะครับบันไดดำนะฮะแล้วก็ นี่ roll bar เหล็กนะครับของ Outlander นะครับนี่เขาไม่เอาสีแดงเลยนะเดิมมันจะมีสีแดงเนี่ยอันนี้คือไม่เอาสีแดงไว้เลยนะครับถ้าต้องการทำอย่างนี้สามารถแจ้งเราได้นะ นะครับข้อฝาถังน้ำมันเป็นสีดำ นะครับ มีบันไดเหยียบนะครับขึ้น ท้ายกระบะ ใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เป็นแบบ half นะครับหรี่กับเบรกเป็น แอล อี ดี เลี้ยวถอยยังเป็นหลอดไส้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ครับฝาท้ายเป็นแบบ Easy Lift นะครับน้ำหนักเบานะครับตอนเปิดแบบเปิดปิดพวกนี้น้ำหนักมันเบานะฮะ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับแล้วคันนี้ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เข้าไป กันชนท้ายนะครับเป็น สีเทากาไฟ สปอร์ตเนี่ยตัว standard ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับผมแจ้งก่อนนะมันมีแต่กล้องถอยนะครับอ่า นี่ ภายในเป็นเบาะหนังมีแอร์หลังพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับอ่า เอ่อจอกลางสิบนิ้วนะครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย สตาร์ทรถได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็รองรับโทรฉุกเฉิน นะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมด นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า แอร์แบ็กหกใบ นะครับก็ครบครันพร้อมใช้งานนะครับคันนี้มีระบบ Auto Start Stop นะครับ นี่เพราะว่าเป็นรถปีโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นะครับหรือเป็นรถตัวที่เป็น Euro Five นะครับก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ